สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชมเจ้าฟอร์ด610ครับ ก็85แรงม้าครับ ก็ถือว่าแรงจัดประหลัดบอกครับคันนี้ ความแรงไม่ต้องพูดถึงครับ สำหรับรถไถฟอร์ดครับ ฟอร์ดคันนี้ก็อายุเยอะแล้วครับ แต่มา modify ใหม่ครับ ทำเครื่องใหม่ทำสีใหม่ครับแรงจัดเหมือนเดิมครับ รถเถ้าแก่แถว บ้านหนองแวงครับ ก็พอดีผมผ่านมา เลยมาขอถ่ายให้ FC ทุกท่านได้ดูครับวันนี้ เกียรติคันนาออกครับ เพื่อทำใหม่ครับ เพราะว่า เป็น นาขนาดเล็กครับก็เลยมาปรับแต่งให้มันใหญ่กว่าเดิมครับ ความแรงไม่ต้องพูดถึงครับสำหรับเจ้าฟอร์ด610นี่นะครับความแรงของเขาครับ นี่แหละครับ เขาจึงเรียกว่าสายแข็งครับ ถ้าชอบความทนก็ ยกให้เจ้าฟอร์ดนี่แหละครับ ถ้าชอบรถแข็งๆครับ อันนี้อายุอานามไม่ต่ำกว่า30 ปีครับ จัดหนักครับนี่แหละครับ สายลุยไม่ต้องคุยให้เสียเวลาครับ เสียงท่อนี่กระหึ่มมากครับฟอร์ดนี่ถือว่าเป็นรถขนาดใหญ่ครับ แรงม้าก็85แรงม้าครับ ฟอร์ดเพลาเดียวนี่ก็ถือว่ามีงานเยอะพอสมควรเหมือนกันครับ สำหรับฟอร์ดเพลาเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นนาน้ำก็ จะทำยากครับสำหรับเพลาเดียวครับ นี่แหละครับ คันนาเขาแข็งครับดูครับความแรง นี่ ดูเลยครับ สายแข็งครับ ผมว่าดูฟอร์ดนี่มันครับ สำหรับตัวผมนะครับ เพราะว่าเก่าแต่เก่าครับ ฟังเสียงท่อครับ จัดหนักเลยวันนี้ นี่ครับ ดูต่อไม้ครับ นี่ ทีเดียวเกือบไม่ไหวครับ ดูเลย ไปลุยครับ นี่ จัดเต็มใบมีดครับ นี่ดูครับ ความแรงของเขาครับ ถ้าชอบความทนนี่ ยกให้เจ้าฟอร์ดนี่แหละครับ นี่ดูที่ท่อครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นได้ถอดอะไรขายหมดแล้วครับ รถรุ่นนี้น่าเล่นครับ นี่ จัดหนักเลย เสียงท่อนี่ก็หึมมากครับ สำหรับเจ้าฟอร์ด610ครับ นี่ คันนาก็แข็งครับ แดดก็ร้อนครับวันนี้ ฟังเสียงท่อครับ นี่แหละครับ บ้านผมคิดกันก็ชั่วโมงละ500ครับ แต่ถ้าคิดเป็นเส้นก็เส้นละ100ครับ สำหรับ ปั้นคันนานะครับ ถ้าไม่คิดชั่วโมงก็คิดกันเป็นเส้นครับ ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ